สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง TNR Channel นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ Volume หนึ่งครับ WT หนึ่งร้อย ครับ เราตัดภาพไปตอนแกะเสร็จแล้วนะครับ ประกอบเสร็จแล้ว ไปเริ่มที่ตัวแรกครับ ซันจิครับ ท่าเตะ ตัวต่อไปครับ คู่กัดซันจิ โซโลครับ จอมหลงจอมหลงทางครับโซโล ตัวต่อไปครับ นามิครับ นี่ครับนามิชอปเปอร์ครับ ชอปเปอร์สวยทำทำออกมาได้สวยมากครับนี่ซามูไรบูคครับ ตัวสุดท้ายครับ จินเบครับ ถ้าเซตนี้ว่าตัวไหนแพงผมว่าในตัวนี้นะครับ น่าจะแพงสุด ไปดูใกล้ๆครับ ว่าจะสวยงามขนาดไหน ไปเริ่มที่ซันจิครับ โซโล นามิ ชอปเปอร์ บุ๊ก จินเบครับ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง TNR Channel ด้วยครับ สวัสดีครับ